อยู่ในสวน
สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขนะครับ กุญแจรถ Honda Crv Gen 2 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ไขสตาร์ททุกวันนะครับ แต่ว่าตัวดอกกุญแจค่อนข้างสึกนะครับ ปัญหาของรถคันนี้ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ ที่เบ้าสตาร์ท บิดสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ บิดและแข็งเลยนะครับ ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อซ่อมนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เสร็จเราจะมาทดสอบสตาร์ทครับ ดอกกุญแจเก่านะครับ ใช้ต่อไม่ได้นะครับ ผมได้ทำการใช้เครื่องทำกุญแจอัตโนมัตินะครับ แก้อาการสึกให้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกุญแจดอกใหม่ด้วยครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับครับผมได้ทำการถอดไส้กุญแจสตาร์ทนะครับ ออกมาซ่อมแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจเก่าเลิกใช้ไปเลยนะครับ ค่อนข้างสึกนะครับ เดี๋ยวใช้เป็นกุญแจดอกใหม่นะครับ ที่เราแก้อาการสึกให้ลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถทดสอบสตาร์ทครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ เสียบกุญแจไปแล้วไขไม่ได้ กุญแจไขติดติดขัดขัดๆนะครับ ดึงกุญแจไม่ออกนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ 082-616-6655 ครับ